พี่น้องผู้ที่ร่วมศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน เราขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทุกคนนั้น ได้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺ และได้อยู่บนสัจธรรมที่ถูกต้อง และได้น้อมรับปฏิบัติในสิ่งที่เป็นบัญญัติของอัลอิสลามอย่างแท้จริง ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข และมีความ รักซึ่งกันและกันนั้นแน่นอนว่า เราจะต้องสร้างความรัก แก่พี่น้องของเรา โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นมุสลิมด้วยกัน ฉะนั้น ความรักที่สูงส่งคือความรักที่เรามีต่ออัลลอฮ์ ความรักที่เรามีต่อนบีของเรา รักที่จะเชื่อฟัง รักที่จะละทิ้งในสิ่งที่เป็น บาปต่างๆรักที่จะปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่พี่น้องครับสิ่งที่อยากจะนำมากล่าวและตักเตือนตัวของผมและพี่น้องทั้งหลาย คือสิ่งที่จะบ่งชี้ถึงความสุขที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเราและในสังคมของเรา นั่นคือความรัก ที่เราจะต้องมอบให้แก่พี่น้องของเรา ฉะนั้น ความรักเนี่ยมันมีหลายระดับ และมีความหลากหลาย บางคนอาจจะรักเพื่อนของเขาเพราะว่าเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน บางคน รักเพื่อนของเขาก็เพราะว่าเคยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บางคนรักก็เพราะว่า สงสารเขา พี่น้องครับสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น มันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราไม่มีความศรัทธาอย่างแท้จริง ความรักที่กล่าวมานั้น มันจะขาดตอนมันจะหมดไปเมื่อ เราไม่ได้รับประโยชน์จากเขา เราไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเขา หรือว่าเราไม่ได้หวังอะไรจากเขา มันก็จะไม่เกิดความรักแต่เมื่อใดก็ตามที่เรารักเขาเพราะว่า เขาคือมุสลิม เขามีอัลลอฮ์เขามีนบีและก็เป็นมุสลิมเหมือนกับเรา เขาละหมาดเหมือนกับเรา ความรักเหล่านี้มันจะไม่จางหายไป ความรักเหล่านี้มันจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์ฮุจญุรอตบอกว่าอินนามัลมุมินูนะอิควะ แท้จริงแล้วบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกัน ฉะนั้นความรัก มันคือสายใยแห่งความอีมาน และมันจะทำให้สังคมนั้นมีความสงบสุข สังคมที่อยู่อย่างมีความสันติ คือความรักที่เกิดขึ้นมาจากอีมานที่แท้จริง ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกัน เราจะ กระทำบางเรื่องที่มันผิด แต่เมื่อใดก็ตามที่พี่น้องผู้ศรัทธาที่เขามีความรักต่อพี่น้องของเขาจริงๆเขาจะช่วยเหลือพี่น้องของเขา เขาจะตักเตือนเพื่อนรักของเขาเมื่อเขาทำผิด เขาจะไม่ปกป้องเพื่อนของเขาเมื่อเขาเห็นความผิด แต่พี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิ ความศรัทธาของบุคคลหนึ่งในหมู่ของพวกท่านนั้นจะยังไม่สมบูรณ์ จนกว่าอะไรครับจนกว่าเขาจะรักพี่น้องของเขาเหมือนกับที่เขารักตัวของเขาเอง เราจะเกิดความบกพร่องทันทีในเรื่องของความศรัทธาตราบใดก็ตามที่เรา รักตัวเอง แล้วเรายังไม่รัก พี่น้องของเรา ฉะนั้นพี่น้องครับในเรื่องความรักเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงความประเสริฐอย่างมากมายพี่น้องรู้หรือไม่ว่า เมื่อใดก็ตามที่เรารักเพื่อนของเรารักพี่น้องของเรา อัลลอฮฺตะอาลาจะเรียกเขาในวันกิยามะฮ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษบทนี้รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าไอนันมุตะฮาบูน ไอนันมุตะฮาบูนบิจลาลี ไหนคนที่เขารัก เขารักกันเพื่ออัลลอฮ์เขารักกันเพื่อฉัน รักอยู่บนพื้นฐานของการรักเพื่ออัลลอฮ์ ยะมาอุซิลลุฮุมฟีซิลลิอารชียะมะลาซิลละอิลลาซิลลี คนที่รักกันเพื่ออัลลอฮ์พี่น้องครับอัลลอฮ์จะเรียกถามหาเขา บอกว่าไหนล่ะเขาอยู่ที่ไหนในวันซึ่งที่จะไม่มีร่มเงาใดๆเลยนอกจากร่มเงาอารัชของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่เขาสองคนที่เขารักกันเพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะถามหาเขาในวันกิยามะฮ์และอัลลอฮ์จะให้ร่มเงาแก่เขา ท่านพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะญะบัตมะฮับบะตีลิลมุตะฮาบีนะฟียะวัลมุตะจาลิซีนะฟียะวัลมุตะซาวิรีนะฟียะวัลมุตะบาซิรีนะฟียะ คุณค่าและความประเสริฐความรักที่เรามีต่อพี่น้องของเรา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบอกว่า ความรักของฉันจะมอบให้กับใครกับคนที่เขารักกันเพื่ออัลลอฮ์ กับคนที่เขานั่งกันในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กับคนที่เขาเยี่ยมเยียนกัน ไปมาหาสู่กันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบุคคลที่เขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันบริจาคทาน เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อใดก็ตามที่เรารักพี่น้องของเรา บนหนทางของอัลลอฮ์ รักด้วยกับจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่ได้หวังประโยชน์จากเขา ไม่ได้หวังจากชื่อเสียงหรือหวังตำแหน่ง เขาคนนั้นจะได้รับความรักจากอัลลอฮ์เขาคนนั้นจะได้รับอารัช นะครับในวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าจะไม่มีร่มเงาใดๆนี่คือคุณค่าของความรักที่เรารักกันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องรู้หรือไม่ว่า ตำแหน่ง ที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะมอบให้กับบุคคลสองคนที่เขารักกันเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่บรรดานบีและบรรดาคนที่ตายในสนามรบนี้เขายังอิจฉา มีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องกับรายงานจากท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อินนะมินอิบาดิลลาห์ละอุนาซันมาฮุมบิอัมบิยะวะลาชูฮะดะยะกติฮุมุลอัมบิยะวัชชูฮะดะยอมัลกิยามะฮ์บิมะกานิฮิมมินัลลอฮ์ ท่านนบีบอกว่า แท้จริงแล้วมีบ่าวกลุ่มหนึ่ง นะครับในบรรดาพวงมนุษย์ทั้งหลาย ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้เป็นนบีแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ตายในสนามรบ ซึ่งบรรดานบีบรรดาคนที่ตายในสนามรบนั้นยังอิจฉาถึงตำแหน่งที่อัลลอฮฺตะอาลามอบให้กับพวกเขา กอลูยารอซูลุลลอฮ์ตุคบิรุนามันฮุม ซอฮาบะห์ก็ถามเลยว่า กลุ่มชนหรือกลุ่มคนคนหนึ่งเนี่ย ที่ได้รับตำแหน่งจากอัลลอฮ์แล้วก็บรรดามาลาอิกะฮ์บรรดานบีและก็บรรดาคนที่ตายในสนามรบเนี่ยยังอิจฉาพวกเขา พวกเขาเหล่านั้นเป็นใคร นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฮุมกอมุนตะฮาบูบิรูฮิลลาฮ์อะลาฆอยริอัรฮามบัยนะฮุมวะลาอัมวาลินยะตะอาตอนะฮา คืออะไรครับคือบุคคลหนึ่งที่เขากลุ่มคนหนึ่งที่เขารักกันเพื่ออัลลอฮ์ ซึ่งเขาไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่เครือญาติ รักด้วยกับความบริสุทธิ์ใจ เมื่อเขาไม่ใช่เครือญาติแล้ว เขาไม่ได้หวังในเรื่องของทรัพย์สมบัติ ไม่ได้ให้กันในเรื่องทรัพย์สมบัติ แล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกต่อฟะวัลลอฮิอินนะฮุจูอะฮุมละนูร กลุ่มคนเหล่านี้จะมีใบหน้าที่มีรัศมีเจิดจรัส และพวกเขาก็จะอยู่บนรัศมี ลายะคอฟูนะอิดาคอฟันนาสวะลายะฮซะนูนะอิดาฮะซินันนาส พวกเขาเหล่านั้นจะไม่มีความหวั่นเกรงหวั่นกลัวในวันที่มนุษย์กลัว พวกเขาเหล่านั้นจะไม่มีความหวั่นเกรงหวั่นกลัวในวันที่มนุษย์กลัว พวกเขาเหล่านั้นจะไม่มีความเศร้าโศกในวันที่มนุษย์ทั้งหลายเศร้าโศก และอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอะลาอินนะเอาลียะอัลลอฮ์ลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนพึงทราบเถิดว่าคนรักของอัลลอฮ์นั้นพวกเขาจะไม่มีความหวั่นกลัวและจะไม่มีความเศร้าโศก แต่พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายนี่คือเกียรติ ของคนคนหนึ่งที่เขารักกันเพื่ออัลลอฮ์ แต่ในปัจจุบันพี่น้องครับ เราต้องถามตัวเองว่าวันนี้เรารักเพื่อนของเรา เพราะว่าเขาเคยให้ตังเราใช่ไหมเขาเคยช่วยเหลือเราใช่ไหม เขาเคยให้ตำแหน่งเราใช่ไหม สิ่งใดก็ตามพี่น้องครับถ้าเรารักเพื่อนของเรา โดยที่เราไม่ได้รักเกิดมาจากความศรัทธาที่ถูกต้องที่แท้จริง เราจะไม่ได้รับเกียรติเหล่านี้ และความรักเหล่านั้น มันก็จะจางหายไป เมื่อคนคนหนึ่งหมดประโยชน์กับเราเมื่อคนคนหนึ่ง ไม่ได้รับอะไรจากเรา แต่บรรดาซอฮาบะห์บรรดานบีที่พวกเขาเหล่านั้นได้รับตำแหน่งได้รับเกียรติเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้น รักกันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวัซกุรูเนียมะตัลลอฮิอะลัยกุมอิดกุนตุมอาดาอันฟะอัลลฟะบัยนะกุลูบิกุม ฟะอัศบะฮตุมบิเนียมะติฮิอิควานา จงรำลึกถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อพวกเจ้าในขณะที่พวกเจ้าเนี่ยเป็นศัตรูซึ่งกันและกันแล้วพระองค์เนี่ยได้ทำให้พวกเจ้านี่มีความสนิทสนมระหว่างพวกเจ้าระหว่างหัวใจของพวกเจ้าและพวกเจ้าก็กลายเป็นพี่น้องกันด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องครับ ต่อให้เราเอาทรัพย์สินมากมายก่ายกองแค่ไหนเพื่อที่จะผูกมิตรกับคนคนหนึ่งแต่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความศรัทธา ความรักเหล่านั้นก็จะหายไป เว้นแต่อะไรครับเว้นแต่คนคนหนึ่งเท่านั้นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาผูกมิตรผูกหัวใจไว้กับบ่าวคนหนึ่งที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าความรักที่เขามีต่อพี่น้องนั้นหมายถึงว่าความรักของอัลลอฮ์ที่มีต่อเขาด้วย ความรักที่เกิดความบารอกัตความรักที่เกิดสิ่งที่ดีทั้งหลายก็คือความรักที่เราได้รับจากอัลลอฮ์ วันนี้พี่น้องครับเราลองย้อนกลับมาดูตัวของเราว่า วันนี้เรารักพี่น้องเนี่ยเรารักแบบไหน ทำไมเรารักกันแล้วเนี่ยเราทะเลาะกัน รักกันแล้วเนี่ย เราไม่สลามกัน บางคนบอกว่ารักแต่สลามไม่ยิ้ม บางคนบอกว่าไม่มีอะไรกันแต่ไม่สลาม มันเป็นการบ่งชี้ว่าเราไม่ได้รักพี่น้องเราจริงๆ วันนี้เราลองทบทวนตัวเราเอง ที่เราบอกว่า อินนะมันมุมินูนะอิควะที่เราบอกว่า ผู้ศรัทธาเป็นพี่น้องกันเราเป็นพี่น้องกันแบบไหนพี่น้องครับ เราเป็นพี่น้องกันแบบไหน บางคน ใครก็ตามที่เป็นเพื่อนรักเรา เป็นเพื่อนรักเรา เวลาเขาทำผิด เราก็จะปกป้องเขา จะปกป้องเขาอย่างสุดความสามารถ สิ่งที่เป็นความดีเราก็เชิดชูเขา แต่เมื่อใดก็ตามที่คนที่เป็นศัตรูกับเรา เขาทำผิดมากมายเขาเขาทำความดีมากมาย เราไม่พูด แต่เมื่อใดก็ตามคนที่เป็นศัตรูกับเราแต่เขาทำผิดพลาดแค่เพียงครั้งเดียวเราขยี้เขาจนจมดินเลย ถามว่าไหนคือความเที่ยงตรงของอิสลามของคนที่เป็นมุสลิม อิสลามบอกว่า คนที่เป็นเพื่อนรักก็ยิ่งตักเตือน แต่เมื่อใดก็ตามคนที่เป็นศัตรู อาจจะ เป็นคนที่เราไม่ชอบเขา เราก็ต้องตักเตือนเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าไปประจานเขาไปพูดให้เขาอับอายฉะนั้นเราจะต้องอยู่ตรงกลาง อย่ารักตามอารมณ์จนกระทั่งว่าทำให้คนผิดเป็นถูกคนถูกเป็นผิด ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับบรรดาซอฮาบะห์เขาไม่ได้รักในเรื่องทรัพย์สิน ที่มีให้กันแต่เขารักบนพื้นฐานของความศรัทธาที่ถูกต้องฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวัลลซีนะจาอูมินบะดิฮิมยะกูลูนะร็อบบะนะฆฟิรลานะวะลิอิควานินัลลซีนะซะบะกูนาบิลอีมานวะลาตัจอัลฟีกุลูบินาฆิลลันลิลลซีนะอามานูร็อบบะนาอินนะกะรออูฟุรเราะฮีม และบรรดาผู้ที่อะไรครับบรรดาผู้ที่มาทีหลังพวกเขาโดยพวกเขากล่าวว่า ข้าแด่พระเจ้าของข้า นะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดอภัยโทษให้แก่เราและพี่น้องของเรา นะครับซึ่งบรรดาคนที่ศรัทธามาก่อนหน้านี้ นะครับและขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้เราเนี่ยมีความเครียดแค้น ที่เกิดขึ้นในหัวใจที่มีต่อพี่น้องบรรดาผู้ศรัทธา ร็อบบะนาลาตัจอัลฟีกุลูบินาฆิลลันลิลลซีนะอามานู พี่น้องขอดุอาเถอะครับเพราะว่าในทุกวันนี้ในสังคมที่เราอยู่เนี่ย มีความเครียดแค้นต่อพี่น้องของเรา นะครับ มากมายเหลือเกินจนกระทั่งมันทำให้หัวใจของเราไม่มีความสงบสุข เราจงสลัด สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นในหัวใจของเรา ถ้าเราไม่สามารถที่จะทำได้พี่น้องครับ มันก็ยากที่จะทำให้หัวใจของเราเกิดความสงบสุข พี่น้องเวลาเราทะเลาะกับภรรยาเราทำไงเราก็ต้องพยายามทำให้ภรรยาเราพอใจให้ได้ เช่นเดียวกัน เราทะเลาะกับพี่น้องของเราเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องคำพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ความผิดพลาดมากมายอภัยกันได้ แต่เราไม่ยอมอภัยกันก็เพราะว่าอะไรเพราะอารมณ์ของเรา เราพยายามทำดีต่อภรรยาเพื่ออะไรครับเพื่อให้ภรรยายกโทษให้เราเช่นเดียวกัน เราอยู่ในสังคมเดียวกันไม่กี่วันเราก็ตายพี่น้องครับไม่กี่วันเราก็ไม่อยู่ เรามีโอกาส ทำให้หัวใจของเราบริสุทธิ์จากความเครียดแค้นจากพี่น้องของเรา เราจะปล่อยมันไว้ทำไมไม่มีความสุขสำหรับคนที่ มีความเครียดแค้นต่อพี่น้องของเขาโดยเฉพาะผู้ศรัทธาด้วยกันมุสลิมด้วยกันอ่านกุรอานเหมือนกันละหมาดเหมือนกัน ท่านพี่น้องที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย พี่น้องรู้หรือไม่ว่า ก่อนที่เราจะเข้าสวรรค์เนี่ย ทุกคนเนี่ย อัลลอฮ์จะหยิบความเครียดแค้นในหัวใจของผู้ศรัทธาออกหมดเลย ชาวสวรรค์จะไม่มีความเครียดแค้น ชาวสวรรค์จะไม่มีความอิจฉา ชาวสวรรค์จะไม่มีความโกรธเคืองซึ่งกันและกัน อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะนะซะนามาฟีซุดูริฮิมมินฆิลลินอิควานะอะลาซุรูรินมุตะกอบิลีน พี่น้องครับ อัลเลาะห์จะดึง ความเครียดแค้นในทรวงอก ที่มีต่อพี่น้องของเขาก่อนที่จะเข้าสวรรค์ และในวันนั้นพวกเขาเหล่านั้นจะนอนหันหน้า ซึ่งกันและกัน และวันนี้เรายังไม่สลามกันเลยบางคนสลามแต่ไม่คุยบางคนบอกโกรธอะไรกันมาบอกไม่ได้โกรธหรอกแต่ฉันไม่สลาม ท่านพี่น้องครับเราต้องทบทวนตัวเองถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราจิตใจของเราจะยังไม่บริสุทธิ์และจะยังไม่เกิดความรักถ้าเรายังไม่สลัดความเครียดแค้นความอิจฉาริษยาที่มีต่อพี่น้องของเรา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรกุลูบุฮุมอะลากัลบินรอจุลินวาฮิด ชาวสวรรค์จะเปรียบประดุจดังบุคคลที่มีหัวใจเดียวกัน ลาตะบากุดอบัยนะฮุมวะลาตะฮาส เขาจะไม่มีความโกรธเคืองจะไม่มีความอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน ฉะนั้นวันนี้ เราทุกคนจะต้องรับรู้ว่านี่คือลักษณะของชาวสวรรค์ เราจะเป็นชาวสวรรค์เราต้องให้อภัยกับพี่น้องของเรา เขาจะทำผิดอะไรมาก็แล้วแต่สิ่งที่เป็นความดีเราก็ สนับสนุนสิ่งที่เป็นความผิดก็ตักเตือนในรูปแบบที่เป็น สัจธรรมที่ถูกต้อง ไม่ใช่เห็นอะไรก็ทำผิดอย่างหนึ่ง เราก็พูดมันก็ทำผิดมาร้อยอย่าง ท่านพี่น้องที่อีหม่านที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย มีผู้ชายคนหนึ่งมาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอายุนนาซิอัฟดัล มนุษย์ประเภทไหนบุคคลจำพวกประเภทไหนที่ดีที่สุดนบีก็บอกว่ากอละคุลุมักมูมิลกัลซุดูกุลลิซาน ซอฮาบะห์ก็ถามว่า ไอ้คำว่าซุดูกุลลิซานคือการพูดสัตย์จริงเนี่ยเรารู้แล้วมันคืออะไร แต่คำว่าฟะมามักมูมุลกัล อะไรคือคำว่ามักมูมุลกัลนบีก็บอกว่า ฮุวะตะกียุนนะกียุนลาลาอิสมะฟีฮิวะลาบะกีวะลากิลวะลาฮัซัด หัวใจที่บริสุทธิ์หัวใจที่สะอาดหัวใจที่ไม่มีบาปหัวใจที่ไม่มีการอาธรรมหัวใจที่ไม่มีการเครียดแค้นหัวใจที่ไม่มีการอิจฉาริษยา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งหะดีษบทนี้รายงานจากท่านอานัสบินมาลิกในขณะที่นั่งกันอยู่ในมัสยิด มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ยัตตะลออะลัยกุมุลอานรอจุลุนมินอะฮลินญันนะห์ มีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นซึ่งเขาคนนั้นเป็นชาวสวรรค์ ในขณะที่ผู้ชายคนนี้อาบน้ำละหมาด หิ้วรองเท้ามานะครับ ทำอยู่แบบนี้สามครั้งสามวัน จนกระทั่งอะไรครับซอฮาบะห์คนหนึ่งนะครับ ต้องการที่จะรู้ว่าเหตุผลอันใดที่นบีรับประกันว่าผู้ชายคนนี้เป็นชาวสวรรค์ นะครับ เขาอยากรู้ว่าทำไมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ถึงบอกว่าคนคนนี้เป็นชาวสวรรค์ท่านอับดุลลอฮ์บินอัมรบินอาส ก็เลยตามไปที่บ้าน ตามไปดูที่บ้านว่าเขาทำอะไรถึงเขาเป็นชาวสวรรค์นี่คือซอฮาบะห์ไม่ใช่ตามไปสืบเสาะเรื่องไม่ดีนะ ตามไปดูว่าความดีอะไรที่เขาทำ แต่วันเนี้ย เราทุกวันนี้เราตามไปเราตามไปสืบเสาะเรื่องไม่ดีของชาวบ้าน แต่ซอฮาบะห์ก็ตามไปสืบเสาะเรื่องที่เป็นความดีแล้วเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะนำมาปฏิบัติตาม แต่ปัจจุบันเราติดตามเรื่องชาวบ้านเพื่อเอามาเปิดโปงความเสียหายของมุสลิมให้เกิดขึ้น เอามาทำลายเขา พี่น้องครับแบบอย่างของท่านอับดุลลอฮ์บินอัมบินอาส ตามไปนอนที่บ้าน เพื่อต้องการที่จะดูว่าพฤติกรรมอะไรเขาทำอะไร ถึงท่านนบีถึงบอกว่าเขาเป็นชาวสวรรค์ ปรากฏว่า เขาไม่ได้ทำอะไรเลย ถึงเวลาเขามาละหมาด เสร็จแล้วเขาก็อาบน้ำละหมาดเสร็จเขาซิกรุลลอฮ์ก็อ่านดุอาก่อนนอนเขาก็นอน ไม่ได้ลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดไม่ได้ลุกขึ้นละหมาดวิตรด้วยซ้ำ แล้วอะไรล่ะครับที่พี่น้องที่เขาทำให้ชายคนนี้เป็นชาวสวรรค์ เสร็จแล้วนะครับท่านอับดุลลอฮ์ก็เลยพูดกับผู้ชายคนนี้บอกว่า ฉันเนี่ยที่ฉันต้องการมานอนเนี่ยฉันต้องการที่จะรู้ว่า อะไรคือคุณงามความดีที่นบีพูดถึงสามครั้งว่าเช่าเนี่ยคนคนนี้จะเป็นชาวสวรรค์ นะครับ บอกว่าฉันนี่ไม่เห็นท่านเนี่ยทำอะไรเลย นะครับก็เหมือนคนปกติทั่วไป พอท่านอับดุลลอฮ์บินอัมต้องการจะเดินกลับไป และผู้ชายคนนี้นะครับก็บอกกับท่านอับดุลลอฮ์บอกว่า ไม่มีสิ่งใดหรอก นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรับประกันได้ ถึงสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่าบอกว่า อินนีลาอาจิดุฟีนัฟซีลิอะฮัดินมินัลมุสลิมีนะกิชชันวะลาฮะซัดุอะฮัดันมินฆอยริ อะตาฮุลลอฮุอียา ผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกกับท่านอับดุลลอฮ์บินอัมบินอาสบอกว่า สิ่งที่ท่านนบีรับประกันว่าฉันเป็นชาวสวรรค์เพราะว่าในตัวของฉัน นะครับในตัวในจิตใจของฉันนั้น ไม่มีความเครียดแค้น ไม่มีการคดโกง และไม่เคยอิจฉาริษยากับสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับพี่น้องของฉัน หัวใจที่บริสุทธิ์ หัวใจที่มีความสงบนิ่ง เมื่อนั้นแหละอับดุลลอฮ์ก็เลยรู้ว่านี่คือสวนสวรรค์ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับประกันให้ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ขอให้เราทั้งหลายนั้นพยายาม สะสางหัวใจของเรา ให้พ้นจากความเครียดแค้น ใครที่อธรรมต่อเราใครที่คดโกงเราใครที่พูดจาดูถูกเราใครที่นำเรื่องไม่ดีก็ให้มีความอดทนและก็อภัยโทษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ของเราโดนหนักกว่านี้อีกหลายเท่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปยังเมืองตออิฟในปีที่สิบหลังจากที่ภรรยาของท่านเสียอบูตอลิบเสียชีวิต ไปเผยแพร่ที่เมืองตออิฟ จนกระทั่งว่าอับดุลจาลีลอับดุลกุลานเป็นหัวหน้าเผ่าของบะนีสกีฟไปเรียกร้องให้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดอะไรกันพูดบอกว่า มุฮัมมัดไม่มีใครแล้วหรือที่จะมาเป็นนบีเนี่ยที่ดีกว่าท่านไม่มีแล้วหรือ พูดดูถูกบอกว่าถ้าจะเข้ามักกะเนี่ยจะกลับไปฉีกผ้ากะบะให้มันขาดสิ้น นี่คือการดูถูกศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่นบีก็อดทนนบีถูกขว้างก้อนหิน เลือดอาบ จนกระทั่งว่าท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาบอกว่าไม่เคยเห็นท่านนบีเจ็บหนักเท่ากับในวันที่นบีไปดะวะห์ที่เมืองตออิฟ ในสงครามอูฮุดท่านนบีเจ็บหนักแล้วพี่น้องครับแต่ในการเผยแพร่ศาสนาของท่านนบีที่ท่านนบีไปเผยแพร่ที่เมืองตออิฟนั้นเจ็บหนักกว่านี้หลายเท่า อัลลอฮฺตะอาลาส่งมาลาอิกะฮ์จิบาล มาลาอิกะฮ์แห่งขุนเขามาหาท่านนบีมาบอกว่านบีต้องการอะไร แต่นบีเป็นคนที่ไม่เครียดแค้น เจ็บมากเท่าไหร่พี่น้องครับนบีบอกว่าฉันต้องการที่จะหวังให้ประชาชาตินั้น อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว นบีโดน มากกว่าเราหลายเท่าแต่ทำไมท่านนบีถึงอภัยโทษได้ไม่เครียดแค้น ไม่อคติ ขออภัยโทษให้กับพวกเขา วันนี้พี่น้องครับเราเครียดแค้นกันเรา บาดหมางกันเราไม่มองหน้ากันเราไม่สลามกันจนกระทั่งตาย ถามว่ามันสมควรแล้วหรือพี่น้องครับ ให้สลามกันพูดคุยกันให้อภัยกันผิดพลาดตรงไหนชี้แจงกันพูดคุยกัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าลายะดะคุลุลญันนะห์ กัตตาตุน มีบุคคลหนึ่งที่จะไม่ได้เข้าสวรรค์คือคนที่ทำลายพี่น้อง เอาคำพูดคนนี้มาสร้างความเสียหายเพื่อต้องการให้เกิดความแตกแยก เราคือบุคคลนั้นหรือไม่พี่น้องครับ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นมีหัวใจที่บริสุทธิ์ให้หัวใจที่เรานั้นบริสุทธิ์จากการเครียดแค้นบริสุทธิ์จากความโกรธเคืองความอิจฉาริษยาเพราะว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับความเมตตาและความกรุณาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นพี่น้องครับให้นึกถึงอายะห์ที่บอกว่าอินนามันมุมินูนะอิควะฟะอัศลิฮูบัยนะอะควัยกุมวัตตักุลลอฮะละอัลละกุมตุรฮามูน แท้จริงแล้วผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกัน เมื่อเป็นพี่น้องกันอะไรครับพี่น้องจงไกล่เกลี่ยซึ่งกันและกัน เนี่ยพูดคนละครั้งคนละทีจนกระทั่งว่านำไปสู่ความบานปลายเป็นพี่น้องกันจนกระทั่งแตกแยกซึ่งกันและกันเพื่ออะไรครับจงยำเกรงอัลลอฮ์ละอัลละกุมตุรฮามูน เพื่อต้องการที่จะให้พวกท่านและพวกเรานี่แหละได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์เมื่อใดก็ตามที่เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์แสดงว่านั่นแหละคือความรักที่เกิดจากความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมวัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมวัลกอฟู